เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม fs19 นะครับผมเอาละฮะวันนี้ก็เปลี่ยนแนวนะครับผมมาขับรถพ่วงส่งน้ำมันนะฮะนี่ครับผมคือวันนี้เรามาวิ่งกับทีมงานนะครับซึ่งตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่บริษัทปิโตรเลียมนะครับบริษัทน้ำมันนะฮะมาโหลดน้ำมันนะครับเตรียมตัวที่จะไปส่งตามปั๊มนะฮะท่านผู้ชมคือตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะฮะตอนนี้นะครับอยู่ที่โรงงานปิโตรเลียมนะครับโรงงานน้ำมันนะฮะเดี๋ยวเราก็จะเดินทางมาส่งตามปั๊มเนี่ยก็จะมีปั๊มตามแมปนะฮะนี่ครับผมโอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับภารกิจของเรานะครับก็มากับพี่น้อยเกมนะฮะแล้วก็น้าป๊อป 3D อีกเช่นเคยนะครับน้าป๊อปอยู่ด้านหลังเลยนะครับผม
ใช่ครับทุกคนครับก็วันนี้นะครับผมเราอยู่กับหัวลาก Hino เมกา500ของเราอีกเช่นเคยนะทุกคนนะ <laughs> ไม่หายไปไหนครับผมแล้วก็พี่ไมค์ก็เป็น12ล้อล็อกกี้นั่นเองครับผมหล่อๆเลยนะครับผมส่วนน้าป๊อปนะครับเป็น Hino S 712ล้อนะครับผม ตึงๆเลยนะผมก็วันนี้เราขนให้บริษัทเจ้าเสด็จปิโตรเลียมนั่นเองนะทุกคนนะก็ประมาณนี้เลยนะผมเดี๋ยวเราจะไป ไปส่งน้ำมันกันนะทุกคนนะก็ผมขอมอบหน้าที่พิธีกรให้น้าป๊อปต่อได้เลยครับผม
ครับผมน้าป๊อป3D นะฮะก็อย่างที่น้องไม้กับน้อยเกมแนะนำไปเลยนะครับผมนะฮะก็โอเคเตรียมพร้อมครับผมลุยกันได้เลย
เอาละครับผมพร้อมยังครับรถน้ำมันเสร็จยังครับผม
นะครับ
โอเค เก็บออกมาก่อน มาแล้วครับผมหัวล่าง Hino เมกา500นะครับโอ้โหโดนเบียดโดนเบียดโอ้ยเนาะ
เฮ้ย มาพี่ไม้นำเลย
โอเค ไปครับผม น้าป๊อปอยู่ท้ายเรานะฮะน้าป๊อปกำลังโหลดคนสุดท้ายนะครับผมนะฮะ โอเค ไปครับเกมให้พี่นำใช่ไหม
ใช่พี่
โอเคได้เลยได้เลยได้เลยเดี๋ยวเราต้องเปิด
มาเลยมาเลย ตูดยาวนะพี่ตูดยาวนะตูดยาวนะ
GPS ก่อน ไปเดี๋ยวเก็บเอาไปก่อน
เอาตรงนี้มาติดตัวตรงนี้นี่นะ
โอเคครับ จะสัญชาติหน่อยครับผมโอ้วันนี้มาสามพ่วงเลยนะเกมเนาะวันนี้
โอ้ยค้างค้างค้าง ใช่ครับผมสามคนสามพ่วงเจ้าเก่าเจ้าเดิม
ใช่ อ้าวน้าป๊อปโหลดน้ำมันยังไม่เสร็จเหรอครับนะ
เรียบร้อยฮะเรียบร้อยกำลังตามไปครับผม
โอเคครับผมน้าป๊อปโหลดเสร็จคนสุดท้ายนะฮะนู่นครับน้าป๊อปขับ
นู่นนะป๊อปออกมาแล้วครับ มาพี่
S700 นะฮะมาแล้วครับนู่น ไปเดี๋ยวเราไป
มาครับ
standby รอที่ถนนแล้วกันนะครับผม
มานำผมแน่
ตีวงหน่อย ใสใสใสยีใส
เอารถ NPC มาพี่ R32 มาน่ะ
ระวังรถข้างหลังนะรถเก๋งข้างหลัง
โอ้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  ใจเย็นลูกพี่ใจเย็นรถน้ำมันนะ
โอ้โหมันไม่เบรกเลยเว้ย รถเก๋งข้างหลังไม่เบรกเลยมันใส่เลยนะเนี่ย
อันนี้วัตถุไวไฟด้วยนะถ้าชนมาได้บึ้มเลยนะบอกเลย
เอ้ยจะชนเหมือนจะชนผมเลยนะพี่มันพยายามมัน
เฮ้ยเกมเรา
ยั่วให้เรานะพี่
มาผิดทางนี่ใช่เปล่า
ถูกแล้วพี่ถูกแล้ว
ไม่ถูกผิดทางเราไม่ได้ข้ามสะพานนี่
เอาหรือโอ้เราเลยเหรอโอ้ไม่ใช่เอา
ถอยถอยถอย
ทำอะไรไม่ได้เหรอ
เดี๋ยว ไปกลับรถด้านหน้าดีกว่า
รถปูนมาแล้วรถปูนมาแล้วหลบหน่อย
ง่ายดี
แต่ละผมมาผิดทาง เหี้ยละ
เออเนี่ยโอ้มัวแต่โม้ไง
ไม่ไหวไม่ไหว
เอาไง
กลับรถ
กลับรถก่อนไปกลับรถก่อนครับนะเดี๋ยวผมไปกลับรถก่อน
กลับรถเหรอ โอเคเดี๋ยวผมรออยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับผม
เอ้าผมพลาดได้ไงวะเนี่ย
พากันหลงทั้งคู่เลย
ไม่ใช่พี่เห็นเกมเลี้ยวมาไงพี่ก็เลยเลี้ยวตาม
<laughs> เอา เอาจะให้พี่ดำผมก็นึกว่ามาทางนี้เนาะ
<laughs> แบบว่าเดี๋ยวเรากลับรถก่อนนะฮะหาที่กลับรถก่อนนะครับผมกลับตรงไหนดีวะเกม
ตอนนี้พี่ผมหมุนละ
อ่านี่แหละ
ผมหมุน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรน่ะอุ้ยอุ้ย้
ไอ อะไรนะผม
อุ้ยรุนแรงว่ะรุนแรงว่ะ
ไปครับไป
โอ้ โอ้รุนแรงมากเลยครับผมแหมเกมบรรทุกวัตถุไปไวใช่ไหมล่ะ
แล้วผมหมุน ไวไฟพี่ไวไฟ
เอาวัตถุไปไวไง
วัตถุ อ๋อวัตถุไปไวอ๋อ
เปลี่ยนให้
โอเค
เปลี่ยนให้ไงวัตถุไปไว
รู้เรื่อง
แล้วน้าป๊อปอยู่ไหนครับตอนนี้
อยู่ที่เดิมหน้าโรงงานเลย
โอ้ที่เก่าที่เดิม
นะครับไป
<laughs> น้าป๊อปออกช้า
หน้าโรงงานเลยเห็นรถน้อยเกมมาแล้วไป
แล้วพี่ไม้มาละ เฮ้ยเราต้องเลี้ยวตรงนี้ใช่ไหมพี่
เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวซ้ายนะเนี่ย
เลี้ยวขวาหรือว่าเลี้ยวซ้ายพี่เลี้ยวขวาดิใช่
เอาดีๆเอาดีๆ
เราต้องเลี้ยวซ้าย
อย่าเหยียบคันเร่งมิดดิน้อยเกมรถน้ำมันนะวิ่ง60นะ
เนี่ยมันมีถนน
โอ้โหเหยียบ
ผมมาแล้วเนี่ยโอ้โห
7 8 9 10ได้ยังไง
เอาเดี๋ยว
มาทางนี้พี่
เราจะไปยังไงอ่ะเราต้องไปกลับรถก่อนใช่ไหม
กลับรถพี่กลับรถ ตอนนี้มันเป็นช่องกลับรถใต้สะพานพี่
โอเคครับผมมาเลยครับน้ามาเลย
ใช่ไหมใช่ไหม โอเคครับผมเลี้ยวตามไป
นี่
โอ้
ฮะ
โอ้ยเหยียบอะไรวะเมื่อกี้
นี่ขึ้นถนนแล้วพี่โอ้โหชิว
ไปผม let's go ครับผม let's go นะฮะ
ๆนำครับนำพี่ไม้มาแล้วทุกคนรถพี่ไม้มาแล้วโอ้โหหล่อๆเลย
รออยู่แล้ว
ต่อไปครับผมรอ
ร็อกกี้เรา
ดูรถรถน้าป๊อป รถน้าป๊อปมาแล้วโอ้โห Hino S 700พี่นำเลยพี่
โอเคครับเลี้ยวขวาเนาะ
รถเลย ใช่ครับพี่
เออไม่ได้ไปไหนมาไหนสักทีอ่ะมัวแต่หลงอยู่ตรงเนี้ย
เอ้ย ไม่ใช่มันไม่ใช่นะพี่
นี่ฮะ
นะครับผม
หางน้ำมันโคตรสวยนะครับผม จัดสร้างโดยน้าป๊อป
มา
3D นะฮะโคตรเท่
ไปครับตึงๆนะทุกคนนะรถเราก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน
อันนี้รถเราถูกจำกัดความเร็วไว้ใช่ไหม
น้องๆน้องๆอาจจะไม่คุ้นเนาะปั๊มนี้เป็นปั๊มแบบ ไม่ใช่ปั๊มในเครือนะฮะ <laughs> เจ้าเสด็จนะ
ปั๊มอันนี้นะปั๊มหลอดใช่ไหมนะปั๊มหลอด
ส่งปั๊มหลอดนะ
<laughs>
ไม่ไหวไม่ไหว เล่นมุกอะไรกันเดี๋ยวพี่เล่นมุกเข้าคุกกันวะเนี่ย
นี่ดูบรรท้ายแต่ก่อนสวยนะบรรท้ายนะ
อุ้ยเกมไปรอน้าป๊อปหน่อยเหรอเดี๋ยวเราจอดรอข้างทางก่อนเดี๋ยวน้าป๊อปตามไม่ทัน
<laughs> มาแล้วน้าป๊อปมาแล้วพี่
เขา ให้ขับแค่60นะรถน้ำมันน่ะ น้อยเกมเหยียบเป็นร้อยเลย
วัตถุไปไวครับนะวัตถุไปไวครับนะ
ไปไวนะ
แล้วถูกไปไว
เนี่ยผมเหยียบแค่ 30เองนะเนี่ยโอเคไปเลยฮะไปเลยเห็นตูดแล้ว
<laughs> วัตถุไปไวครับผม โอ้มาแล้ว
<laughs> นี่น้าป๊อปมาแล้ว
วันนี้เราไปส่งที่เดียวกันเนาะวันนี้
ใช่ครับผมไปที่เดียวกันนั่นแหละ
ใช่ครับผมไปส่งปั๊มนะฮะนี่ วัตถุไปไวนะครับผม
มีรถเก๋งวิ่งตามหลังอ่ะรถเก๋งอ่ะ
ตัวแรงครับผมนะแข่งกันนะนะ10 ล้อชนไม่เป็นไรอ่ะรถเก๋งอ่ะโคตรเฟี้ยวเลย
โชคดีที่ว่ารถไม่ค่อยเยอะเพราะว่ามันพ้นช่วงเทศกาลสงกรานต์มาแล้วไงรถก็เลยแบบน้อย
แน่นอนนะผมเขาไม่กลับบ้านนะครับเขากลับไปเข้าเมืองกันแล้วทำงานกันแล้วทุกคนเนาะ
ๆได้ครับผม
โอ้ย ไปครับไป พี่ไม้ก็โอ้ยแล้วอีกไกลไหมเนี่ยพี่
เอาซ้ายมา ซ้ายมาซ้ายมา
อะไรอีกไกลไหมพี่ครับอีกไกลไหมพี่
เออ ไม่ไกลไม่ไกลใกล้ใกล้ถึงทางแล้วแหละ
โอเคครับผม ไปเนี่ยอ๋อสะพานตรงนี้นี่เองเห็นแล้วทุกคนเห็นสะพานละ
แล้วมันมีอะไรเนี่ยมันมีป้ายบอกเหมือนกำลังก่อสร้างด้านหน้าหรือเปล่า
ระวังกวางพี่เอ้ย
ใช่เหรอ
ใช่พี่ walking area อะไรไม่รู้แหละผมไม่รู้แหละ
อ่ะเนี่ยเดี๋ยวพี่เปิดไฟเลี้ยวให้แล้วนะ
โอเคผมเราต้องลงตรงนี้ไปก่อนเหรอพี่
นี่
ทางก่อสร้างทางก่อสร้าง
ใช่ถนนตัดใหม่
ไปครับไป
ถนนตัดใหม่ถนนตัดใหม่
โอ้อันนี้
เออ
ทางเลี่ยงทางเลี่ยงทางเบี่ยงใช่ไหม
โอ้ยมัน
ใช่ครับนะ
โอ้เหยียบกันเท่าไหร่เนี่ยไปกันฉิวเลย
เฮ้ย มันบอกว่าระวังคว่ำนะพี่
ระวังรถตะแคง
<laughs> ใช่เหรอ
ป้ายมันบอกอะ ระวังเด้อ
โอ้ลูกระนาดเนาะโอ้โห
อ๋อนี่เรามาลอดใต้สะพานนี่หว่า
วัยรุ่นใต้สะพานนะผม
แล้วไหนดูรถไฟหน่อยเดี๋ยวรถไฟมาบึ้มเลยนะ
ไม่มาพี่ไม่มาไฟ
บึ้มเลยนะ
ระวังนะรถไฟมาเนี่ยระเบิดเลยนะทุกคนนะครับผม
ยังไม่กระพริบเลย
บึ้มเลยนะครับผม
เออไปแล้ว
บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะฮะ
โอ้ยเดี๋ยวเราเข้าป่าเข้าเขาอะทุกคนเนาะ
ไฟ
เข้าป่าเข้าเขา
โอ้กระโดดเลยวะ โอ้แมปนี้ใหญ่ใหญ่เหมือนกันนะแมปนี้เนี่ย
<laughs> คืออะไรเกม
ใหญ่มาก มากใหญ่ใหญ่ใหญ่โอ้ยเฮ้ยพี่โอ้ยจอห์นเดียใครเนี่ยขโมยแล้วพี่เดี๋ยวผมจอดรถ10 ล้อไว้แล้วผมไปขโมยรถไถ
อี
พี่ว่าจะคุ้มป่ะพี่
อะไรนะ
จอดสิบล้อไว้ให้เขาไว้แล้วเราเอารถไถไปแทนพี่
คุ้มคุ้ม
<laughs> มันจะคุ้มเหรอ
เออ
ยังไงก็คุ้ม
ไป
โอ้ยผมจะชน
แซงครับ
<laughs> โอ้
แซงมาเด้อแซงมาเด้อ
ไปครับ แสงแล้ว
นู้นนะป๊อปมาแล้ว
โหมีรถสวนว่ะ
อ๋อมีสายครับเมกามีสายครับเมกา500มีสายครับผมเมาหรือเปล่าเนี่ย
โค้งไวครับแบบนี้แหละครับผม เนี่ยหัวเมกาพวงมาลัยอิซูซุอ่ะรถผมมาเฟี้ยวปะล่ะ
เมาหรือเปล่า มาเกมซื้อรถย้อมแมวมานะครับผม
เออ ซื้อรถอู่พี่ซื้อรถอู่ไม่ได้
รถประกอบครับผม
ซื้อจาก ไม่ได้เอารถอู่
รวมรถอยู่ในรถน้อยเกมนี่ประมาณ7ยี่ห้อนะครับผมรวมกันนะฮะ
แต่ผม
<laughs>
เอาชุดข้างในเป็น Hino แล้วผมพวงมาลัยเป็นอิซูซุนะผมหมวกก็อิซูซุเหมือนกันนะผม มันไม่ใช่หมวก Hino เนี่ยพี่หมวกที่ผมใช้เนี่ย
อ่าบอกนะครับตอนนี้ บอกนะครับตอนนี้เลี้ยวขวาเด้อเลี้ยวขวาเลี้ยวขวานะครับนะ
นะครับผม
โอเคโอเค
ไปผม
อ๋อ วน
<laughs> เหลียวไม่พ้นว่ะ
ไม่พ้นดอกตัวลูกยาวอีก
ตีวงไกลๆหน่อย
โอ้วิ่งวิ่งอยู่ที่ริมเขานะฮะตีนเขานะครับผมเข้าป่าเข้าดงนะฮะตอนนี้
ไปครับไปโอ้ยน้าป๊อปมาแล้วน้า <laughs> ป๊อปรัดมาเลยเหรอนะ
ตีวงไงตีวงไกลๆไง <laughs>
เออ โอ้โห
อันนั้นก็ชิดเกินน้าป๊อป
ไม่พอตีไม่พอตลอดเลยวะ
ว่าตอนนี้เข้าป่าว่ะเฮ้ยไอ้รถคันนี้มันมาแปลกๆว่ะเมื่อกี้
เอา เอามาแปลกๆอะ เมาเปล่าพี่
เหมือนมันเหาะมาอ่ะเมื่อกี้อ่ะหรือพี่ตาฝาดวะหรือเกมบั๊ก
ล้อล้อกระโดดพี่ล้อกระโดดผมก็เห็นนะพี่เมื่อกี้
เหรอ
มันเป็นเนินไงพี่ล้อลอยพี่วัยรุ่นล้อลอย แล้วป๊อปตามทันไหมครับ
กำลังไปกำลังไป
เออ
น้ำป๊อปแกไม่กล้าขับรถเร็วนะครับผมอู้มีคนเปิดไฟสูงใส่ว่ะ
ดักอ่ะ ไม่เห็นตูดแล้ว
โอ้กระตุก
แล้วผมกำลังขึ้นเขาอยู่รัวๆดิ เออ
มาเดี๋ยวเราจอดรอน้าป๊อปหน่อยไหม
โอเคครับผมจอดรอด้วย
โอเคครับผมเอ้ยตีไฟเลี้ยวผิดทางว่ะ
น้าป๊อปมาแล้วน้าป๊อปอยู่หลังโค้งเองพี่
มาแอบ ไหนไหน
มาครับผม
มาวิ่งวิ่งรอนะฮะวิ่งรอไปพร้อมกันเดี๋ยวนะป๊อปหลงทางเออเฮ้ยรถ
โอ้ยเราขึ้นมาถึงปลายมาแล้วนี่พี่
ใช่เหรออีกไกลอยู่นะ
ไหนอ่ะ ยังไม่เห็นตูดเลยเนี่ย
ตอนนี้เราออกมานอกเมืองแล้วอะ
ได้น้าป๊อปน้าป๊อปเห็นละ
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วตามมาแล้ว
อยู่แถวตอนนี้เราอยู่แถวนิคมอะตอนเนี้ยมีโรงงานด้วยอะ
นิคมอุตสาหกรรม
<laughs> ใช่ไหมนะแถวชลบุรีแถว
ไปครับผม
ใช่แล้วใช่แล้วโอ้โห
ชลบุรีนี่มีนิคมเยอะ
ไปครับผม โอ้ย เอาละแซงอีกแซงอีกแซงอีกแซงนั่นแหละ
เออ แล้วมันสามารถกดอะไรได้บ้างอะมันสามารถกด Ctrl I ได้ด้วยนะ
ดำเหรอพี่
ไม่รู้อะ
<laughs>
น้ำมันทุกคนเคยเห็นแทงดำได้ป่ะทุกคน
ไม่ได้ดำได้ยังไง
เดี๋ยว โอ้น้าป๊อปอยู่นู่นเลยอะน้าป๊อปแซดเลยครับผมสิ่งเลยนะ
เออ
รถสวนไงรถมันสวน
สิ่งเลย อุ้ยสิ่งรถนะ
เอารถไล่ไหมครับผม
แซงทางโค้งอ่ะไม่เห็นเส้นเหรอเส้นเหลืองทึบเนี่ยเขาไม่ให้แซง
คืออะไรวะ Ctrl I นี่อยากรู้มากเลย
อ๋อ ไม่ไหวไม่ไหวพี่เราทำผิดกฎจราจรเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่มีตำรวจ <laughs> น้องๆอย่าเอาเยี่ยงอย่างนะครับผม
เฮ้ยโอ้ยลืมดู
โอ้พี่ไม้ทำอะไรอ่ะอ้าวพี่ไม้ชนแล้ว
ป่าป่าป่าไม่มีไรเมื่อกี้ ไม่มีไร
ตาฝาดนะพี่เนาะตาฝาด
ใช่ใช่
ทำไม
บ่มีหยังดอกบ่มีหยังดอก
มันตีเส้นเหลืองยาวเลยเนาะเฮ้ย
เออ
ห้ามแซงครับนะจริงๆแล้วมันก็แบบมันเป็นเนินหรือเปล่ามันถึงตีเส้นเหลืองยาว
เฮ้ย
ใช่ครับผมว่าน่าจะนะ
เหรอ
ห้ามแซงครับผมห้ามแซงนะฮะ
มันมีปะไหมล่ะเราตั้งขับมาตั้งแต่ขับมายังไม่มีเส้นปะเลย
อ้าวห้ามไปครับผมห้ามไปโอ้ผมพามาผิดทางอีกแล้วครับ
เอาพี่ไม้
เฮ้ยเบรกเบรกเบรก
เราต้องโค้งตรงนู้น
<laughs> กลับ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 อุ้ยอายเขาชิบหายเลยว่ะ
พี่ไม้พลาดหลง
พาแต่หลงทางดิ อยู่กลับรถใหญ่เลย
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับยังไงวะเนี่ย
โอ้กลับใหญ่เลยกลับใหญ่เลย
ไม่บอกเลยเว้ยเหมือนหนีอะไรสักอย่างอ่ะ
พากันกลับรถแบบเมื่อกี้อะพร้อมเพรียงกันมากเลยอ่ะเมื่อ
กำลัง
เหมือนหนีตำรวจอ่ะ
กี้อ่ะ
โคตรอันตราย
โอ้ยมาผิดทาง
เฮ้ยรถนี่มันลอยอ่ะ
โคตรวุ่นวายเลยลอยได้
ไอ้รถสีฟ้าเลย
เลี้ยวตรงนี้พี่เลี้ยวตรงนี้โอ้โห
เออนี่แล้วตรงนี้เออ
เอ้ย
โอ้โห
ชนป้ายไปแล้ว
ไอ้กี้โคตร
พี่น้อง
โอ้ยอันตรายชิบหายเลยเมื่อกี้
วุ่นวายอ่ะ เลี้ยวมันหนีอะไรสักอย่างเหมือนเราไปทำอะไรผิดกฎหมายมาแล้วเจอด่าน
โอ้กลับรถแบบพร้อมเพรียงกันเลยอ่ะ
รอด้วยรอด้วยรอด้วยติดป้าย
นู่นนะป๊อปตกคลองอยู่นู่นอ่ะ
<laughs> ปอ
ติดป้ายว่ะเป็นไรวะเนี่ย
เอารอน้าหน่อยรอน้าหน่อย
ใช้พลังพิเศษก่อน
เอาน้ารถติดอ่ะนะ
อ๋อติดป้ายเขาบอกชนป้าย
ชนป้ายแล้วติดชะงั้นวะ
โอ้โหดูดิเอา12ล้อมาลากพ่วงน้ำมันเลยนะครับโคตรสุดนะฮะ
นะครับผม
ไปออกได้แล้วได้แล้ว
มาครับน้ามา สถานีต่อไปนี้เดี๋ยวผมจะพาไปขนดินนะครับผม
นะ EP หน้าพี่
อะไรนะ
EP หน้าบอก
ไม่สถานีต่อไปไงขนดินไง
เอาเราขนน้ำมันอยู่ไม่ใช่เหรอพี่แล้วเราเอาดินไปจากไหน
ไม่ใช่คลิปหน้าไงคลิปหน้า
อ๋อสถานีต่อไปคลิปหน้าผมคิดว่าสถานีที่เราจะเอาน้ำมันไปลงโอ้โหใจผิด
ไปเลยไปเลยมาแล้วมาแล้ว
<laughs>
ไปครับไปไปไป
อู้แมปใหญ่เหมือนกันนะ
หมวกหมวกเลยพี่หมวกหมวก
เออใหญ่มากเลยนะครับผม
ไปครับไปโอ้โหดูทางนี่ครับผม
เลี้ยวทางไหนต่อโอ้โหต้องเลยไปอีกหนึ่งซอยสองซอยสามซอยนะครับผมเลี้ยวซอยที่สามนะฮะ
ชนบทเลยนะทุกคนนะทางนี้ถนนชนบทผมทางหลวงชนบทเนาะ
ใช่ เลยซอยแรกมาครับผม
ซอยแหลกผ่านไป ซอยสองซอยสามค่อยๆผ่าน
ซอยสองซอยสามค่อยๆผัดไป
ใช่พี่
<laughs> มันใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วพี่เอาเพลงของวัยรุ่นขนส่งไงพี่
มันเมนอยู่บ่ วะนะ
นะครับผม
ไป ตามดากไปตามดากไป
ไปครับผม
วัยรุ่นส่งน้ำมันนะทุกคนนะ
เลี้ยว เลี้ยวซอยที่สามนะฮะเพื่อถนนเลนเดียวนี่บ่า
ไปพี่ ไปเลยไปเลยไปต่อยที่ได้เลยพี่
โอ้โหดูดิทางมาส่งน้ำมันนะฮะ วิ่งมาตามชนบทนะครับผมไปส่งปั๊มหลอด
เออ ธรรมดาครับผมแค่ปั๊มหลอดนิดเดียวเองอะเราไปสามโค้ดสามคันอะ
เออมากันสามพ่วงเลยอ่ะโอ้โห ปั๊มหลอดก็ตีเดียวนะฮะ
เขาเรียกว่าเขาเหมาอุ้ยปั๊มเชียวข้างหน้าเลยพี่ปั๊มใครอะ
ปั๊มพี่เองพี่แอบมาเปิดไว้อ่ะ
เอ้ยรถข้างหน้านะพี่
นะเดี๋ยวให้เขาไปก่อนเดี๋ยวให้เขาไปก่อน
โอ้ยถนนแบบนี้ไม่ขับโอ้โหโคตรหรูหราเลย
โอเค
เดี๋ยวตรงนี้โอเคครับผม
แล้วก็ไปทางไหนดีตรงไปหรือว่าเลี้ยว
นี่ เอ่อ เลี้ยวไปพี่เลี้ยวไปเลยพี่
ไปทางไหนดีวะ
หรือว่าพี่อยากกิน
อ๋อเรียบร้อยนะเรียบร้อย
โอ้ย
<laughs> นะถอยด่วนเลย
เคลียร์ให้หน่อยเคลียร์ทางให้ก่อน ติด
เดี๋ยวผมเคลียร์ทางให้ก่อนเคลียร์ทางให้ก่อน
โอ้ย
เดี๋ยว
ทางไว้
มันมาไม่ดูเลยพี่น้องประชาชนเนี่ย
เอาดิ
พี่ถอยน้าป๊อปถอยใหม่เลยครับนะเอาไปเอาน้าป๊อปเกี่ยวมา ไปแล้ว
มาทางนี้ก็ได้
แล้วก็ไม่บอกว่ามีรถสวนนะเมื่อกี้เลี้ยวไม่มองเลย
เออ ไปครับผม
โอเคไปกันต่อฮะ
นี่ขับภายในบ้านดีกว่าเว้ย
ไปต่อไปต่อ
มาเดี๋ยวผมจะทำความเร็วและลดน้ำมันซิ่งครับวัตถุไปไว
รถถูกไปไวครับจากไวไฟกลายเป็นไปไวนะทุกคนนะ
นะฮะ ใช่ใช่ใช่วัตถุไปไวครับผมนี่เป็นไง วาบนี่ นี่เป็นไงโอ้โห
เงิน เงินนี่มันก็วัตถุไปไวนะพี่
ใช่ไปไวไปไวมาไวอ่ะ
เออ
มาปุ๊บไปปั๊บเลยอ่ะ
แล้ว ครับ
อะไรวะขับหายไปแล้ว
เฮ้ ย
นะรถสวนครับนะรถสวนเด้อ
เอาเกมทำอะไรอ่ะโอ้โหเกมขับรถอะไรนะนะระวังนั่นอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ครับวันนี้ไม่ได้ผิดกฎหมาย
ครับผม
เลี้ยวเลี้ยวนะครับผมเลี้ยวนะฮะเลี้ยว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 ขวา
อ้าว ทำไม โอ้ยเลี้ยวขวาเข้าทางชนบทอีกแล้วบอกแม่นบอก
อุ้ยทางไม่ดีชิบหายเลย
เอ้าแม่นบอก
ไม่ทางเนี่ยมันจะเป็นทางเข้าเมืองนะเอาจริงอ่ะเดี๋ยวเราต้องไปเข้าเมืองอีกนะ
ไปทางนี้เหรอพี่ เอาเข้าได้ด้วยบอก
เอออายว่าบอแมนเหรอล่ะอายว่าอายพามาผิดทางวะ
ฮะ
อ่า
ผิดอีกแล้ว
สองรอบโอ้ยตอนนี้เป็นถนนไม่ติดกับพื้นดินด้วยนะพี่
เย่อะไรวะ กลับรถก่อนเดี๋ยวถอยก่อน
เอ้ย มาถูกไปไวครับผมแหม
เย่ขออภัยท่านผู้ชมนะฮะ
อ่าขยับไปครับผม
ถอยก่อนถอยก่อนนะถอยยาวเลยครับผม
เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน รอก่อนรอก่อน
มา
ไอ้ลีลาการถอยดูลีลาการถอยนะฮะ
ดูหน้าเกมดิหน้าเกมเขาไปถอยรถมาตอนไหนก็ไม่รู้โอ้โซนชน
เขาเรียกว่าคนขับเซียนนะผม
ไม่เส้นทางมันหลอกอ่ะเอาจริงอ่ะ
นี่ผมมาละทุกคนเราเข้าถนนดีกว่าทุกคนนะ
อ๋อ
เอ้ยออกมาแล้วเดี๋ยวผมจอดตรงนี้เด้อ มาพี่
ทางมันหลอกอ่ะพี่ว่าพี่เลี้ยวมาถูกทางแล้วนะมาผิดทางได้ไงไม่รู้
ไม่ถูกไม่ถูกพี่เราต้องตรงแล้วพี่ตอนเนี้ย
อีอะไรวะนะล่อเสาไฟฟ้าไปแล้วนะ
<laughs> เออ
<laughs> เรียบร้อย
เอา
ไปครับ
ไป
โคตรสู้ชีวิตเลยอ่ะทีมงานเรานะครับผมหลงทางนะฮะ
หลงแล้วหลงอีก เอาพี่ไม้เฉียวผมละ
ได้เบียดไปหนึ่งที
ไปครับผม
ห่างประมาณ1 มิลลิเมตรอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
ไปดาวเสด็จปิโตรเลียม พ่อรูปหล่อนะทุกคนนะ ตรงไปเดี๋ยวเราก็ถึงครับระวังรถสวนเด้อ
มาเดี๋ยวเราจะเข้าเมืองแล้วนะครับผมใกล้จะถึงปั๊มน้ำมันแล้วนะฮะ
ไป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 
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ถึงปั๊มน้ำมันแล้ว
สู้สู้ สู้ๆนะตัวเรา อืม
วัยรุ่นวัยรุ่นสร้างตัวใช่ไหมเกม
ใช่ครับผมเป็นวัยรุ่นสร้างตัว วัยรุ่นสร้างหนี้มากกว่าผมอะ <laughs>
เดี๋ยวเราลงตัวนี้ไปก็ถึงแล้วนะต้องค่อยๆนะ
โอเคครับผม
เนี่ยนะปั๊ม
นี่ไงปั๊มเข้ามา
แดงๆด้านหน้าเนี่ย
แต่ปั๊มระวังเด้ออันนี้ตรงนี้เป็นลำห้วยด้วยโอ้โห
โอเค
ระวังทางลาดชันนะครับผมนะฮะป้ายเตือนนะ
ไหลเข้า
เอามาเดี๋ยวเราถอยจอดแบบถอยเรียงกันอ่ะเดี๋ยวนะ
โอ้ถึงปั๊มแล้วถึงปั๊มแล้วพี่น้อง
เนี่ยด้านหน้าด้านหน้าเป็นเมืองด้านหน้าเป็นเมือง
เอ๊ะทำไมเมืองตรงนี้มันคุ้นๆนะ
เย้ไม่คุ้นดีเราขับมาตั้งไกลโอ้
นั่นดีพี่เนาะ ผมอาจจะจำผิดไป
นี่
นะครับ
เดี๋ยวเราถอยเสียบแบบ เรียงเรียงเรียงกันนี่นี่นี่
นะครับผมถอยละ
โอเค มาแล้วครับน้ำมันไหนคนรับน้ำมันไปไหนนี่
จอดจอด
เย่เย่เย่ชนชนชน
ผมที่เตียวเองพี่ไม่ชนดอก
เย่ถอยรถไม่เซียนเลยว่ะน้อยเกม
โอ้โหพี่ระดับโกระดับเซียนแล้วพี่โอ้ชนกระจก
อู้เกมดูดิ <laughs> โอ้ดูครับเขาขับรถไม่เซียนเหมือนผมเลยอ่ะทุกคน
นี่ไปดู
เดี๋ยวเราปลดห่างไว้ก่อนนะฮะ ไปละ
เฮ้ยได้ละโอเค
เอานะป๊อปหายอ่ะอ๋อนู่นไง
<laughs>
มาครับผม
ติด
นี่
เออ
โอ้ยติดเนินอันนี้ได้ไงวะเนี่ย ติดลูกระนาด รถไม่แรงเลยว่ะ
นะนะ
ติดลูกระนาดได้ไงถอยไม่ได้
มาครับ
ได้บอได้บอ ตรงเลยครับนะตรงรถตรงรถ
ได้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 
โอเค
นี่อย่าให้เสียชื่อ S 700
อุ้ยแหลกเลยเนี่ยทุกคนแบบใจเกินนะทุกคนนะ ไปครับถอยไปเลย
นี่สวยงามสวยงามนะฮะ
อ๋อ ถอยจอดเรียงกันอย่างเท่นะครับผม
จึ๊ก
ฮะ
อันนี้ปั๊มแบบปั๊มเล็กเนาะ
ไปครับไป
โอ้โห ดู นี่ครับไออะไรนะแท้งน้ำมันนะครับผมนี่ฮะใต้ดินอีกนะครับผมใต้ดินอีกประมาณ3แท้งนะครับ นี่ เป็นไงสุดยอด นะป๊อปถอดเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับพี่
โอ้
โอเคสำเร็จภารกิจนะครับผม
โอเค เสร็จแล้วเนาะ
ใช่ครับ
โอเคก็เดี๋ยวเราปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะใครที่ชอบการขนน้ำมันก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยครับวันนี้พบกับทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ